มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่เมฆไม้ต้นสายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาช้างบึงหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนยาว ต้นไม้งามคนต้องงดงามรักน้ำใจไหลเป็นสายทาน ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
ของกรุงชาวตำบลศิลาทุกๆกว่า ยี่สิบแปด หมู่บ้านเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไง
จึงถือโอกาสอันดีในการเปิดโครงการรวมประชาร่วมใจคืนน้ำใสห้วยศิลา ซึ่งลำห้วยศิลาแห่งนี้ถือเป็นลำห้วยสาขาของลำน้ำพอง ประชาชนตำบลศิลายังคงได้รับประโยชน์จากแหล่งน้ำแห่งนี้ กิจกรรมปวงประชาร่วมใจคืนน้ำใสห้วยศิลาในครั้งนี้ประกอบ
วัดสว่างวุฒาราม นะครับท่านผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่หก นะครับท่านรองนายกอบจ และท่านสจเขตเจ็ด ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคสิบ ท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่น ท่านทรัพยากร น้ำภาคสี่ชลประทานจังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการโรงเรียนขามแก่น และคณะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกรุงผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านหนองบ้องผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหิน คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้จัดการบริษัทขอนคอนกรีตจำกัด พี่น้อง ประชาชน ชาวเทศบาลเมืองศิลาและแขกผู้มีเกียรติที่ เคารพครับ มีค่ายทหารอยู่ถึงสองค่าย นะครับมีกำลัง และท่านผู้บังคับการก็เป็นคนอยู่ที่เมืองศิลา ตรงแปลโดยใช้งบประมาณของทางอบตสมัยนั้นสำเร็จ คืน น้ำให้ห้วยศิลาน้ำใสห้วยศิลาจำเป็น เราก็เลยขอเปิดโครงการตรงนี้และขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง ทางที่ไป บ้านเกสรแต่เป็นโครงการของกรมทางหลวงชนบทซึ่งประมูลเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดไม่ได้นิ่งเฉย นะครับการ รวมประชารวมใจคือน้ำใสสู่ห้วยศิลาณบัดนี้กับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เออ ส่งส่งไมค์ลอยลงไปด้านพิธีกรรมด้วยนะครับ
ได้แล้วค่ะได้
อารินโตปิตกะแดงพรมังสุขังพลัง สลัดสังสเสนังสะพันธุงนลินทางปริตานุภาโวสัทลาคาตุติ เป็นจอมเทวันสันตาเทเวกันเรื่องฤทธิ์มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญญาเวรวิรัตเป็นสัตบุรุษ มีพระรัตนตรัยอา
ทั้งชุมชนใกล้เคียงอย่างเช่นชุมชนหมู่บ้าน พี เอส หนึ่งสองก็ชุมชนด้วย เป็นไปได้ก็อยากจะหารือทาง ผู้ใหญ่ที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ทำอย่าง
แล้วก็มีทุนให้นะคะสำหรับใครที่จะเดินทางมาให้ของนะคะขอบพระคุณสำหรับการอนุเคราะห์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆรถแมคโครเรือนะคะที่จะใช้ในการรื้อผักตบชวาในวันนี้จากองค์การค่ะ สำหรับเครื่องมือนะคะให้แล้วไม่ได้ให้เลยนะคะช่วยรื้อแล้วเอามาคืนด้วย เพราะว่าอนาคตจะ
ขณะที่ทำงานนะคะก็ ภาวนาไปด้วยนะคะ คือให้มีสติจะได้ไม่ลื่นล้มแล้วก็อุปกรณ์ไม่ไปโดนกันนะคะเพราะว่าธาตุเหล็กนั้นแหลมคมมากเยาวชนอย่าอย่าคะนองเล่นอุปกรณ์กันนะคะ